อยากจะบอกเลยว่า เวลาเอาเข้าจริง พรรคเพื่อไทย มันก็เห็นประโยชน์ส่วนตัวมากกว่า ชาติบ้านเมืองทนทรมานมาต้องแปดเก้าปี ไหนหรือว่า พรรคเพื่อไทย เรียกร้องประชาธิปไตย กูว่ามันไม่ใช่ พรรคเพื่อไทยเอาแต่พรรคตัวเอง ไม่เห็นแก่ประชาชน ประชาชนเขาอุตส่าห์เลือก หวังว่า จะเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชน ที่ทุกคนรอคอยมาต้องแปดเก้าปี แต่แล้วพรรคเพื่อไทยก็หักหลัง คงจะไม่มีพรรคเพื่อไทยอีกต่อไปในอนาคต อย่างแน่แท้ เพราะพี่น้อง ที่เคยเลือกพรรคเพื่อไทยอย่างผม ก็คงต้องหันหลังให้ ไม่ อยากเชื่อ ถึง จุด ที่เราจะได้ พรรคเพื่อไทยกับเห็นแก่ตัว พรรคเพื่อไทย ไม่น่าชื่อเลย ว่าเป็นพรรคเพื่อไทย ประชาชนเขารอคอย แต่ทำไม ไม่เห็นแก่ประชาชนมั่ง เห็นแก่ประโยชน์ของพรรคอย่างเดียวนะพรรคเพื่อไทย มึงจำไว้ว่ามึงไม่เจริญ มึงน่าจะหวบหวบ อีกสี่ปีให้หลัง กูว่าไม่มีใครเลือกมึงหรอก รวมทั้งกู กูเนี่ยมันโง่เอง ที่ไปเลือกมึง จบกันแค่นี้